สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะจัดทำคลิปการโยกย้ายของดาวใหญ่อย่างดาวพระเสาร์ซึ่งจัดว่าเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพที่มีอิทธิพลต่อสรรพสัตว์บนโลกใบนี้ต่อมวลมนุษยชาตินะคะและการโคจรโยกย้ายของดาวพระเสาร์ในครั้งนี้ไม่ว่าจะลัคนาราศีใดย่อมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะถ้าเราจะพิจารณาโดยภาพรวมคือทั้งโลกเนี่ยนะคะเราก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยพิบัติสงครามภัยธรรมชาติต่างๆรวมไปถึงผู้นำโลกผู้นำประเทศทั้งหลายแหละนะคะรวมไปถึงถ้าเราจะมองโดยภาพรวมเป็นประเทศของเราเองนะคะอาจจะมีเรื่องของการจัดระเบียบนโยบายการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจการค้าหรือแม้แต่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์โรงงานอุตสาหกรรมธุรกิจขนาดใหญ่นำเข้าส่งออกหรือแม้แต่ภาคการเกษตรด้วยนะคะและถ้าต่อมาเราจะพิจารณาถึงตัวบุคคลนะคะก็แน่นอนว่าทั้ง 12 ลัคนาราศีย่อมได้รับผลกระทบหรือว่าได้รับแรงสั่นสะเทือนจากการโคจรโยกย้ายของดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ดาวใหญ่นะคะซึ่งถือว่าเป็นดาวที่มีอิทธิพลต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีอย่างแน่นอนค่ะแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลในด้านใดเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกรก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะคะดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนะคะเมื่อดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ก็ถือว่าส่งผลโดยตรงต่อชาวลัคนาราศีมังกรอย่างแน่นอนนะคะถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพหลักกันเลยทีเดียวเพราะดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวในวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 2568 นับไปประมาณ 2 ปีครึ่งโดยประมาณนะคะ ดาวพระเสาร์ดวงนี้จะทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีน อยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา และเป็นการมาอยู่ที่ราศีมีนในรอบ 30 ปีค่ะเพราะการที่ดาวพระเสาร์จะโคจรมาสถิตอยู่ในภพนี้เรือนนี้อีกครั้งหนึ่งนั้นต้องรอถึง 30 ปีกันเลยทีเดียวนะคะในช่วงระยะเวลา 2 ปีครึ่งที่ดาวพระเสาร์มาอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนสหัชชะนี้นะคะมันจะมีบางช่วงที่ดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรถอยหลังกลับไปอยู่ที่ราศีกุมด้วยเมื่อดาวพระเสาร์โคจรกลับมาอยู่ที่ราศีกุมก็เป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระเสาร์ได้มาร่วมกันกับดาวพระราหูซึ่งดาวพระเสาร์และดาวพระราหูนั้นถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะคะก็จะส่งอิทธิพลส่งกำลังต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างมากเช่นเดียวกัน และพอหลังจากที่ดาวพระเสาร์ถอยหลังมาอยู่ที่ราศีกุมแล้วนะคะอยู่ไม่นานค่ะ ดาวพระเสาร์เขาก็จะโคจรเดินหน้ากลับมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนดังเดิมดังนั้นสมัยขอพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยขอพิจารณาในคลิปวิดีโอนี้เป็นภาพรวมภาพใหญ่ภาพกว้างเลยนะคะว่าดาวพระเสาร์เมื่อทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกรจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในด้านใดนะคะชาวลัคนาราศีมังกรต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเมื่อดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนสหัชชะซึ่งเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อการประสานงานการเข้าสังคมสหัชชะหมายถึงผู้คน Public นะคะหมายถึงสื่อโซเชียลมีเดียหมายถึงคอนเทนต์นะคะหมายถึงออนไลน์รวมไปถึงหมายถึงสาธารณชนค่ะการที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะประสบผลสำเร็จได้นั้นแน่นอนว่าจะต้องมาจากการติดต่อการประสานงานต้องมาจากการข้องเกี่ยวกับผู้คนค่ะอาจจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรมี connection ดีมีมิตรสหายที่ดีมีญาติพี่น้องที่ดีที่คอยเกื้อกูลส่งเสริมและผลักดันตัวคุณให้ไปเจอโอกาสใหม่ให้ไปเจอโอกาสใหญ่ให้มีแนวทางใหม่ๆในชีวิตค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะประสบผลสำเร็จได้เนี่ยมันต้องมีปัจจัยในเรื่องของคนเข้ามาเกี่ยวข้องการที่จะทำอะไรด้วยตัวเองเพียงคนเดียวตามลำพังเนี่ยมันอาจจะยากนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สำเร็จนะคือมันอาจจะยากมันอาจจะเหนื่อยต้องทุ่มเทสรรพแรงกายค่อนข้างมากแต่ถ้าคุณรู้จักใช้ connection ให้เกิดประโยชน์คุณรู้จักติดต่อเจรจาเข้าสังคมแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นหรือรู้จักใช้สื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ให้เกิดประโยชน์มันจะเป็นตัวทุ่นแรงให้กับชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างดีนะคะชาวลัคนาราศีมังกรคะการที่ดาวประจำตัวของคุณโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะการที่ดาวพระเสาร์ดาวตรีเทพดาวใหญ่ได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยมันจะเป็นจังหวะ2 ปีครึ่งที่คุณจะมีการร่วมมือนะคะมีข้อตกลงหรืออาจจะมีพันธสัญญาอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วพันธสัญญานั้นๆข้อตกลงนั้นๆมันอาจจะสร้างลาภสร้างผลหรืออาจจะเป็นช่องเริ่มต้นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จก็เป็นไปได้สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างมากนะคะรวมไปถึงชาวมังกรหากคุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะธุรกิจการงานใดที่เกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไปการแลกเปลี่ยนนำเข้าส่งออกธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนหมู่มากการแก้ปัญหาให้กับคนหมู่มากหรือการที่ต้องข้องเกี่ยวกับคนติดต่อกับคนการเดินทางการขนส่งนะคะจะเป็นธุรกิจที่สร้างโอกาสใหญ่ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรได้จะเป็นธุรกิจการงานที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับคุณได้นี่แหละค่ะมันเป็นจังหวะที่เมื่อดาวพระเสาร์ดาวใหญ่ได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยมันจะเป็นมุมนี้มันจะเป็นด้านนี้นะคะและชาวลัคนาราศีมังกรคะอย่างไรก็ตามดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์เมื่อดาวบาปพระเคราะห์ดาวร้ายได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะมันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่คุณติดต่อนั้นเขาจะเป็นมิตรกับคุณทุกคนนะต้องรู้จักเลือกคบคนต้องรู้จักมองคนให้ออกดูคนให้เป็นนะคะเพราะมันอาจจะมีมิตรแฝงอยู่ในนั้นหรืออาจจะมีคนที่ไม่หวังดีต่อตัวคุณแฝงอยู่ในนั้นดังนั้นมันเป็นจังหวะที่ไม่ควรไว้วางใจใครค่ะเมื่อดาวบาปพระเคราะห์โคจรอยู่ในเรือนสหัชชะตัวคุณอาจจะถูกหลอกถูกโกงหรือมีเพื่อนที่ไม่ดีมาชักชวนให้คุณไปทำสิ่งที่มันไม่ดีแล้วก็เกิดปัญหาด้านอื่นๆตามมานี่คือผลในแง่มุมของดาวร้ายหรือดาวบาปพระเคราะห์นะคะชาวลัคนาราศีมังกรต้องรู้จักดูคนต้องรู้จักเลือกใช้คนและการทำงานเนี่ยไม่ใช่ว่าให้งานมากระจุกอยู่ที่คุณคนเดียวต้องรู้จักกระจายงานไปให้บุคคลอื่นๆเขาช่วยทำแบ่งเบาภาระของตัวเองแต่ต้องเลือกคนให้ถูกนะ ใครถนัดงานไหนต้องมอบหมายภาระงานให้เหมาะกับคนคนนั้นแล้วเขาจะทำงานให้คุณดีมากเด่นมากมีโอกาสที่จะช่วยผลักดันหรือว่าเกื้อกูลให้ธุรกิจการงานของคุณมันมีความสำเร็จและก้าวหน้า ชาวลัคนาราศีมังกรหากใครก็ตามที่เป็นพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะในช่วงนี้มันต้องอาศัยการแลกเปลี่ยนทางความคิดค่ะการที่ชาวมังกรจะโดดเด่นยืนหนึ่งอยู่คนเดียวตามลำพังนั้นมันอาจจะตกยุคไปแล้วหรืออาจจะเป็นรุ่นเก่าไปแล้วนะคะทุกวันนี้ต้องเป็นลักษณะของการทำอะไรแล้วสำเร็จเป็นทีมการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็น partner กันมีความสำเร็จร่วมกันแบบนี้จะให้ผลดีและยั่งยืนแล้วก็สร้างความโดดเด่นให้กับชาวลัคนาราศีมังกรได้เพราะฉะนั้นคุณอย่ามองว่าคุณจะต้องสำเร็จคนเดียวแบบนั้นอาจจะดูเก่าไปแล้วหรือว่าล้าสมัยไปแล้วนะคะคุณต้องมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นความสำเร็จของทีมของกลุ่มขององค์กรของบริษัทแบบนี้ค่ะจะมีความยั่งยืนมากกว่าขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรคิดแบบนี้นะคะถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของการเงินการทองการที่ดาวประจำตัวค่ะดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา มันเป็นช่วงจังหวะที่ตัวคุณมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับการเข้าสังคมนะเหมือนกับว่าจะต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆไปเรียนรู้ผู้คนใหม่ๆได้ติดต่อได้เจรจาประชาสัมพันธ์หรือประสานงานกับคนกลุ่มใหม่ได้เจอ connection ใหม่ๆมันอาจจะมีการใช้เงินเพื่อเข้าสังคมบ้างหรือใช้เงินในการเดินทางบ้างตรงนี้อยากจะให้คุณดูสถานะของตัวเองอย่าทำอะไรที่มันหนักหรือว่าเกินตัวจนเกินไปเอาตามที่ตัวเองไหวเอาตามที่ตัวเองคิดว่าเหมาะสมแม้ว่าจะต้องใช้เงินในการเข้าสังคมเพื่อทำความรู้จักกับคนนั้นคนนี้มันจะสร้างโอกาสดีให้กับคุณในอนาคตก็จริงแต่ถ้าคุณใช้เงินณวันนี้ไปกับการเข้าสังคมที่มันมากเกินความจำเป็นมันก็อาจจะสร้างผลเสียให้กับคุณได้นะคะดังนั้นต้องประเมินดูตัวเองด้วยนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองนะประการต่อมาค่ะดาวพระเสาร์เป็นดาวบาปพระเคราะห์เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ญาติพี่น้อง เครือข่ายคนรู้จักเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทคนที่ทำงานเพื่อนร่วมงานจะสร้างความเดือดร้อนทางการเงินให้กับคุณนะคะมีโอกาสเป็นไปได้นะบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของการอิจฉาริษยาหรือบางทีอาจจะเป็นในแง่มุมที่ญาติพี่น้องมาขอหยิบยืมเงินคุณหรือคุณจำเป็นต้องจุนเจือคนในครอบครัวคนใกล้ชิดหรือเครือญาติแบบนี้ก็ได้นะคะมีเรื่องบั่นทอนทางการเงินเข้ามาการที่ดาวบาปพระเคราะห์ไปอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยมันเป็นจังหวะที่คุณจะไว้วางใจใครในเรื่องของเงินเงินทองทองไม่ได้ถ้าจะต้องทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินที่สำคัญต้องจัดการด้วยตัวเองนะคะให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนี่คือสิ่งที่สมัยอยากจะเตือนนะคะให้ระมัดระวังการมีคดีความปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเรื่องราวขุ่นข้องหมองใจเกี่ยวกับผลประโยชน์เกี่ยวกับหลักทรัพย์ด้วยนั่นเองนะคะและชาวลัคนาราศีมังกรคะอย่างที่สมัยได้อธิบายไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเขาจะมีช่วงโคจรถอยหลังมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมมาสถิตร่วมกันกับดาวพระราหูในจุดนี้นะคะสมัยต้องบอกเลยว่าการโคจรถอยหลังมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยถือว่าเป็นการถอยหลังมาอยู่ในเรือนการเงินมันจะเป็นจังหวะเด่นของตัวคุณถือว่าเป็นช่วงที่น้ำขึ้นให้รีบตักเลยก็ว่าได้ดาวประจำตัวถอยหลังมาอยู่ในเรือนการเงินมาอยู่ในเรือนกดุมภะโอกาสที่คุณจะได้เงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมประกันเงินตกเบิกหรือแม้แต่เกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะสามารถใช้องค์ความรู้เก่าๆในการหาเงินในการพัฒนาต่อยอดความมั่งคั่งของตัวเองมีสูงมากเพราะดาวพระเสาร์มาเจอกันกับดาวพระราหูซึ่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่แล้วก็อยู่ในเรือนกดุมภะด้วยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พลิกชีวิตพลิกฐานะของตัวเองแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือนแต่สมัยมองว่านี่เป็นโอกาสทองของชาวลัคนาราศีมังกรเพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรถอยหลังเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์มาพิจารณาดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรแล้วก็ลัคนาราศีอื่นๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในคลิปนี้เนี่ยสมัยขอมองโดยภาพรวมก่อนนะหากเราจะพิจารณาไปในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ซึ่งจะไม่ได้มองแค่ความรักในแง่มุมของชู้สาวเท่านั้นนะคะก็จะมองในแง่มุมของ ญาติพี่น้องความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเพื่อนความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรู้จักนะคะรวมไปถึงความรักความใคร่ด้วยเนี่ย มันเป็นมุมที่ว่าชาวลัคนาราศีมังกรดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนสหัชชะคุณจะได้สร้างมิตรนะ คุณจะได้สร้าง connection ที่หลากหลายนะคะคุณจะรู้จักคนเยอะขึ้นมันจะเป็นช่วง2 ปีครึ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีชื่อเสียงคนจะรู้จักคุณมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีข้อแม้อยู่ค่ะว่าเขาจะรู้จักคุณในแง่ใดล่ะแง่บวกหรือแง่ลบ มันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการปฏิบัติการวางเนื้อวางตัวของคุณเอง ที่ต้องพูดว่าแง่บวกหรือแง่ลบเนี่ยเพราะว่าในช่วงวันที่ 13 พฤษภาคมปี 2568 ดาวพระพฤหัสดาวศุภเคราะห์ใหญ่ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนเข้าสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาให้ระมัดระวังศัตรูข้อพิพาทคดีความให้ระมัดระวังคนที่เป็นมิตรจะกลายเป็นศัตรูให้ระมัดระวังเรื่องราวทุกข์ร้อนใจหนักใจที่จะสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตัวคุณนะคะสมัยจึงห่วงว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยอาจจะมีประเด็นหรือว่ามีคดีความเกิดขึ้นในระยะนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวพระพฤหัสบดีเมื่อโคจรอยู่ในเรือนอริเนี่ยก็จะอยู่ช่วงหนึ่งค่ะหลังจากนั้นนะคะดาวพระพฤหัสบดีจะทำการโคจรเดินหน้านะคะเข้าสู่ราศีกรกฎคือมีการเดินเสิร์ชเดินเร็วเข้าสู่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเล็งลัคนาราศีเกิดของชาวมังกรก็จะสร้างความเป็นสิริมงคลหรือว่าจะมีเรื่องราวสำเร็จจะมีความน่ายินดีเกิดขึ้นในดวงชะตาแต่อย่างไรก็ตามนะคะก่อนที่จะสำเร็จหรือมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาแล้วก็มีเรื่องทุกข์ยากใจเกิดขึ้นก่อนนั่นเองค่ะและแต่ละลัคนาราศีนะคะก็ควรที่จะทราบไว้ว่าดาวพระพฤหัสดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวตรีเทพถือว่าเป็นดาวใหญ่เป็นดาวที่มีอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีต่อสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ต่อมวลมนุษยชาติได้ทำการโคจรยกย้ายพร้อมกันในเดือนพฤษภาคมนะคะจะห่างกันเนี่ยก็ประมาณ1สัปดาห์หรือ10วันเท่านั้นเองนะคะการโคจรยกย้ายในเดือนพฤษภาคมถือว่าเป็นการโคจรยกย้ายที่ส่งแรงสั่นสะเทือนต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากสมัยจึงอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกรและทุกๆลัคนาราศีเนี่ยเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้สำหรับชาวมังกรการที่ดาวประจำตัวดาวพระเสาร์นะคะได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะขอให้ชาวมังกรมุ่งหน้าเกี่ยวกับการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มมุ่งหน้าเกี่ยวกับการติดต่อผู้คนสร้าง connection หามิตรหากัลยาณมิตรหรือทำงานอะไรก็ตามคุณต้องมองความสำเร็จโดยภาพรวมอย่าเอาความสำเร็จมาเป็นของคุณคนเดียวคุณต้องนึกถึงส่วนรวมประมาณนั้นนะคะแล้วจะเป็นตัวผลักดันให้ชีวิตของคุณมีความก้าวหน้า อย่างมากเลยทีเดียวนะคะการเดินทางการสื่อสารเทคโนโลยีนวัตกรรมเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ไอทีจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรใช้จังหวะและโอกาสตรงนี้ในการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองนะคะจะเป็นช่วง2 ปีครึ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะโดดเด่นโด่งดังและมีเกณฑ์สำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะชาวมังกรท่านใดนะคะที่มีเวลาอยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานค่ะการทำบุญเพื่อรับดาวพระเสาร์หรือว่าเพิ่มกำลังให้กับดาวพระเสาร์นั้นควรจะทำบุญลงท้ายด้วยเลข10เพราะเป็นเลขกำลังของดาวพระเสาร์นะคะปล่อยนกปล่อยปลา10ตัวถวายสังฆทาน10ชุดถวายน้ำ10แพ็คหรือทำบุญพระ10รูปแบบนี้ก็ได้เอาตามกำลังตามความสามารถของแต่ละคนแต่ละท่านได้เลยนะคะชาวมังกรท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ